ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกนายพ่อบ้านประธานเมืองทุกทุกหมู่ตำบลห้วยไผ่ของเฮา คนผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองหมู่หมู่สองหมู่เก่าเด้อลูกเต่าหมอลำศักดา แก้วนาลีศรีนครพร้อมทีมงานมาเมืองนี้กับป่าปลื้มใจเห็นพี่น้องมามวลน้ำไหล บัดศิลาบัดสิเมื่อขอสั่งเป็นลำลาภาษาหมอลำเนาะเมเนาะไปมาล่าวายฉะนั้นแล้วแก้วนางเอ๋ยบุญกับมวลมากล้นคนกำลังมาหลายเบิ้งพี่น้องเฮาพี่น้องเอ๋ยพี่น้องห้วยไผ่เมืองโขงเจียมเจเมียนดีเนาะ ล้ำขึ้นนี่บุญปีนี้บุญกับมวลมากล้นคนกำลังมาหลาย หลานหลงมาเสียดายบ่อยากหนีไก่ท่านบาดเธอมีงานหน้า จังไปหาลูกหลานใหม่ หนทางไก่เด้อทรงเยิง ศิลาทาน แม่นเต้าเมือ เด้อศิลาทาน แม่นเต้าเมื่อมีงานหนา จังพบกันขอลา เด้อ โอ้ยนอโอ้ โอ้ยลานา เอาละมาบาดนี้ทานผู้ฟังล่ำเอ้ยโอ้ยขอบคุณครับอีเมียเขาเพิ่นเมื่อเราบอกเห็นยางอยู่กำลังสีเมื่อกับพี่น้องดอนตูมสุขภาพแข็งแรงนะครับโอ้ยขอบคุณเด้อนาเด้อขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเจ้าภาพเก่าดอนตูมกับมาเบือสีเมืองใหม่โอ้ยดีใจหลายครับ เอาล่ะมาบาดนี้ทานบุฟังลำเอ้ยอาวสานสุดเสียงเสียงลำสิได้เตาลำทางเงาเอิญสั่งเจ้าสถาเท่าคอยอยู่ดี ขอบพระคุณน้องพี่น้อยนุ่มซุ่มสาว ทั้งคุณอาคุณอาวมานั่งฟังอาคาลำลอง แสงสีทองกับลังพลตะลนโนเป็นมือใหม่ใกล้กระตกปีกต้น ขันเอิญดอกสังลา อาที่พ้นขอบฟ้าศิลาจากเวที พวกหมอลำทั้งดนตรีสิจากหนีดอกไก่ทาน ผมสิกลับขึ้นบ้านสถานทองคำบ้านเก่า โอ้ย เมียเอ้ยผู้นางฟังลำอยู่ศาลาใหญ่ลูกกะลาเด้อลาเด้อพี่น้องห้วยหมาก หลานสิไก่เมื่อกำขอบคุณครับขอบคุณหลายๆคนงามคนหูพอดี โอ้ยเดนอโบกเมื่อลาเอิญสั่งเจ้าสถาเท่าผู้สุคน บุญกำมวลมากล้นคนกำลังมาโฮมสมกับงานสถาสื่อเสียงเพียงฟาง หลานขอลาไปแล้วคือจากแนวไทยแก้วสีขึ้นบ้านนอกใส งอ อน โอ้ยหลานผู้ลำกะหิวนอนจนว่าอิดอ่อนลาศิลาเต่าดอกหางนี้ เมื่อเอินนี้กะสิมีอิงติ่งบ่มีผู้มาแงน แค่นั้นกะไปพ่อแค้น ลำกะไปพ่อลำสิห่างกันดอกคนละกำมันทางจำเป็นแล้วเวลาหากมาไลขอลาไล่พวกพี่น้องสถาทานคอยอยู่ดีเมียเอ้ยเมียห่างก็บ่ได้ว่าซ้ำรอบหน้าจังจ้างไม่เด้อ บาดนี้เอิญมาสั่งสาวจีสาวห่วยมากห่วยไผ่เด้อให้อยู่ดีเด้อนาง เด้อนางเมียอาดุงคนโก พลาโตมันน้อยเพียงแต่มาลำอ้อยมาเอาเกี่ยวเจ้าเที่ยวอ้อยเราก่อนสิจากกันไกลให้นางยิ้มน้อยน้อยพอให้พี่ซื่นบานแล้วย้ำพี่ออกจากบ้านให้ส่งพี่เนี่ยเด้อนาง พอตาเว้นเสือนสางส่งทางพี่เมื่อบาน ลาตาหวานแฟนอาย ศักดาชายอายลาก่อนลาเด้อแก้วเด้อลาเด้อเมียเด้อพี่น้องสะท้านห้วยหมากประทับใจหลายคันบุญมีกะจังย้อนโอ้ยโมโคง แม่นละพบกัน จะโง่โคง แม่นละพบกัน ขอลา เด้อ โอ้ยนอ โอ้ โอ้ ย ละนาม ขอให้พี่น้องได้บุญได้หลายขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านทุกฝ่ายพี่น้องห้วยหมากที่เมตตาลูกเต่าเด้อกับคุณพ่อคุณแม่คณะกรรมการพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ฟังตลอดฮอดปีหนึ่งน้ำกันพี่น้องวัยรุ่นหนุ่มสาวทุกทุกท่านนะครับให้มีเงินมีทองกายกอกน้องล้นให้ได้บุญหลายสุขภาพแข็งแรงสุขสมสุขสันต์สุขวันสุขคืนสุขนั่งสุขยืนสุขสดชื่นตลอดปีและตลอดไปเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพโอกาสหน้าเจอเจอกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ